กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับวันนี้เราก็อยู่กับ channel MNF RiderTH อยู่กับผมนายมะขามคนเดิมนะครับทุกคนวันนี้พิเศษหน่อยนะครับทุกคนหลังจากที่เราหายหน้าหายตาไปหลายๆวันนะครับทุกคนวันนี้นายมะขามมีรถอีกคันหนึ่งที่อยากจะนำเสนอเลยครับทุกคนนี่อยากจะให้ทุกคนได้ชมเลย
ว้า
นี่คือ
ว
All New Forza สามห้าศูนย์ นะครับทุกคนซึ่งนายมะขามได้ลองขับขี่มาก็เป็นอาทิตย์แล้วเนาะเออเพียงแต่ว่ายังไม่ได้ลองขับขี่ในระยะทางที่มันไกลๆมากวันนี้เราก็เลยอยากจะมารีวิวว่าไอ้รถคันนี้เนี่ยมันมีอะไรที่แบบพิเศษบ้างแล้วก็จะเอาไปขับขี่ในระยะทางไกลๆแล้วก็ขึ้นเขากันด้วยเอ
อืม เพราะว่าวันนี้เราจะไปออกทริปกันใช่ไหมนายมะขาม
อ ใช่แล้วแม่สาวไอ้
อืม
มาเรามาดูกันว่าเจ้า All New Forza สามห้าศูนย์ คันนี้เนี่ยมีอะไรพิเศษบ้างเริ่มต้นจากอันบนเลย
อันบนเลย
ที่นายมะขามชอบพอสมควรเลยก็คือจะเป็นชิลที่เป็นระบบไฟฟ้านะครับทุกคนอันนี้มีประโยชน์มากนะแม่สาวไอ้
อืม อืมยังไงอ่ะ
เหมือนว่าเวลาเราขี่ระยะทางไกลๆใช่ไหมแล้วก็เจอฝนหรือว่าเจอฝุ่นเนี่ยเราสามารถปรับชิลให้มันสูงขึ้นได้อ่ะเดี๋ยวลองทำให้ดู
อืม เฮ้ย ปรับยังไงอ่ะมันเป็นไฟฟ้าเหรอ
เออใช่เนี่ยแค่กดสวิตช์บริเวณประกับด้านซ้ายเนี่ย
อ่ะฮะ
นี่เห็นไหมลองดู
นี่เฮ้ยเจ๋งว่ะ
มีเวทมนต์
โอ้
อ่ะขึ้น นี
อันน่ะ
่ นี่แหละบอกแล้วว่ามันมีประโยชน์มากแล้วก็บริเวณกระจกเนี่ยจะมีไฟเลี้ยวในตัวด้วยซึ่งเป็นไฟเลี้ยว แอล อี ดี เวลากลางคืนเนี่ยเห็นชัดมากอ่ะลองให้ดูอันนี้กลางวันนะ
อืม อ่ะฮะ
เป็นไง
อืมชัดนะ
เห็นไหมเออนี่ไฟฉุกเฉิน
อืม
อ่าอันนี้เป็นภาพลักษณ์คร่าวๆภายนอกนะครับทุกคนจากนั้นดีไซน์ที่เปลี่ยนไปครับทุกคนจากโฉมเก่านะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวดักลม
อืม
ซึ่งหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยมันเป็นแค่ดีไซน์สวยๆเลยหรือเปล่าจริงๆแล้วไม่ใช่นะมันมีประโยชน์มากกว่านั้นคือเวลาเราขี่เร็วๆเนี่ยไอตัวดักลมตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการกดให้น้ำหนักของตัวรถเนี่ยอยู่ด้านหน้าทำให้เวลาเราขี่เนี่ยมีความมั่นคงมากขึ้นไม่สาย
อืม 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 อ๋อ
แล้วก็เรื่องรูปลักษณ์ที่ได้มีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่องของท่อไอเสียด้วยท่อไอเสียเนี่ยใหญ่ขึ้น
อือฮึ
ดูใหญ่ขึ้นเลยใช่ไหม
ใช่
อ่าแล้วก็ด้านหน้าด้วยไม่สาวไอ้
ด้านหน้าคือตอนไหนเออ
นี่ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นหม้อน้ำจากแม่สาวไอซ์ซึ่งเขาจะย้ายจากบริเวณด้านข้างเนี่ยมาไว้ด้านหน้าแทนทำให้การระบายอากาศเนี่ยทำได้ดียิ่งขึ้นและก็ที่สำคัญเนี่ยจะทำให้รถเนี่ยมีความ balance มากขึ้นทำให้เวลาเราขี่เร็วๆเนี่ยรู้สึกมั่นคงยิ่งขึ้นจุดสำคัญที่สุดของ All New Forza สามห้าศูนย์ เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์ซึ่งเขาได้ทำเป็นเครื่องยนต์บล็อกใหม่ที่ชื่อว่า eSP+ นะครับทุกคนเดี๋ยวงี้ดีกว่าในส่วนของเครื่องยนต์เนี่ยเดี๋ยวเราไปลองทดสอบในการขี่ระยะทางไกลซึ่งเส้นทางที่เราจะไปในวันนี้เนี่ยเป้าหมายของเราก็คือจะเป็นสวนสาธารณะหาดใหญ่ซึ่งไกลจากจุดที่นายมะขามอยู่เนี่ยก็พอสมควรเลยไปกันเลยไหมไม่สาวไอ้
ไปเลยจ้ะฉันร้อนแล้วจ้ะ
Let's go.
ซึ่งจากที่ผมสัมผัสมาเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าเครื่องยนต์ eSP Plus เนี่ยมันทำให้เจ้า All New Forza สามร้อยห้าสิบ นะครับแรงขึ้นจริงๆ โดยจริงๆแล้วเนี่ยทาง Honda นะครับเขาได้มีการนำเทคโนโลยีหลายๆอย่างนะครับนำเข้ามาใส่ไว้ในตัวเครื่องยนต์นี้ ยกตัวอย่างเช่น การเพิ่มความกว้างของกระบอกสูบและระยะชักใหม่ครับ จากเดิมเนี่ยกระบอกสูบจะมีขนาด เจ็ดสิบสองมิลลิเมตรครับเพิ่มเป็น เจ็ดสิบเจ็ดมิลลิเมตรส่วนระยะชักเนี่ยของเดิม หกสิบแปดมิลลิเมตรเพิ่มเป็น เจ็ดสิบมิลลิเมตรครับ ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วครับว่าเพิ่มมา ห้าสิบซีซีขนาดนี้เนี่ยแรงขึ้นแบบสัมผัสได้อย่างแน่นอน แต่หลังจากที่ Honda ได้มีการเปลี่ยนกระบอกสูบและระยะชักใหม่เนี่ยก้านสูบก็เลยต้องใหญ่ขึ้นครับเพื่อจะได้รองรับกับเครื่องยนต์ที่เพิ่มขึ้นเลยจับคู่กับชุดเพลาข้อเหวี่ยงใหม่ที่มาพร้อมกับ balancer ซึ่งจากที่ผมสัมผัสได้เนี่ยเวลาเราขี่รถด้วยความเร็วใช่ไหมมันจะไม่มีอาการสั่นหรือกระตุกเลยครับเครื่องยนต์เนี่ยสมดุลดีมากไม่มีอาการสั่นเลย และทาง Honda เนี่ยได้นำเทคโนโลยีจากสนามแข่งมาใช้ด้วยนะครับนั่นคือ Piston Oil Jet ครับมันคือระบบฉีดน้ำมันหล่อลื่นใต้ลูกสูบซึ่งจะช่วยทำให้ลูกสูบเนี่ยลื่นขึ้นแถมระบายความร้อนให้กับเครื่องยนต์ได้ดีขึ้นด้วย อีกอย่างนะคือเรื่องของหม้อน้ำเลยที่เมื่อก่อนเนี่ยหม้อน้ำจะอยู่บริเวณข้างตัวรถซึ่งเวลาขับนานๆเนี่ยหลายๆคนอาจจะกังวลว่าเฮ้ยจะเกิดความร้อนสะสมทาง Honda เลยได้มีการย้ายตำแหน่งของหม้อน้ำมาไว้ด้านหน้าแทนครับซึ่งสามารถรับลมขณะขับขี่ได้ระบายความร้อนก็ดียังไม่หมดครับยังมีการออกแบบเสื้อสูบใหม่เป็นแบบ Spiny Sleeve โดยพื้นผิวโดยรอบเนี่ยจะมีความขรุขระซึ่งจะช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนด้วยครับ นอกจากนี้เนี่ยได้มีการพัฒนาหม้อกรองขนาดใหญ่ขึ้นนะครับที่มีความจุ ห้าจุดห้า ลิตรออกแบบให้อากาศเนี่ยไหลเวียนได้อย่างรวดเร็วและทำงานต่อเนื่องกับชุดลิ้นปี่ผีเสื้อที่อัพขนาดจากเดิมเนี่ย สามสิบสี่มิลลิเมตรครับเป็น สามสิบหกมิลลิเมตรทำให้อากาศเนี่ยไหลเวียนได้ดียิ่งขึ้นและสุดท้ายเลยครับทุกคนมีการตัดต่อการส่งกำลังให้ดียิ่งขึ้นด้วยชุดคลัตช์ใหม่ จากเดิมเนี่ยจะมีชุดคลัตช์สามจุดครับทาง Honda ก็เลยเพิ่มเป็น ห้า จุดใหญ่ขึ้นทั้งขนาดและหน้าสัมผัสที่เพิ่มขึ้นถึง สองร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้าโดยเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนเนี่ยผลก็คือสามารถส่งกำลังอย่างแม่นยำและนุ่มนวลยิ่งขึ้นแถมยังมีการเปลี่ยนชุดชามคลัตช์ใหม่ให้มีขนาดใหญ่ขึ้นและเม็ดตุ้มถ่วงเนี่ยเพิ่มน้ำหนักให้เป็น ยี่สิบเอ็ด กรัมและยังไม่หมดนะยังมีการเปลี่ยนสายพานใหม่ให้มีขนาดใหญ่และยาวยิ่งขึ้นด้วย
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็จะขึ้นไปสู่เขาคอหงนะครับซึ่งทางขึ้นตรงนี้เนี่ยค่อนข้างจะลาดชันนิดนึงแล้วก็เราต้องใช้ความเร็วที่พอเหมาะพอสมด้วยนะครับเพราะว่าค่อนข้างจะอันตรายเดี๋ยวเรามาทดสอบว่าเจ้า All New Forza สามร้อยห้าสิบ เนี่ย จะสามารถขึ้นเขาได้หรือเปล่านะครับทุกคนนี่ มา โหบรรยากาศเย็นเริ่มเย็นขึ้นเรื่อยๆนะครับทุกคนเออแล้วก็น่ากลัวขึ้นเรื่อยๆ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น นี่ข้างๆก็จะมี พี่น้องประชาชนนะครับมาวิ่งออกกำลังกายกันตอนเย็นๆด้วยนะครับ นี่ถึงแม้ว่าเราจะใช้ความเร็วที่ไม่เร็วมากนะครับ เจ้า All New Forza สามห้าศูนย์ ก็สามารถขึ้นเขาได้แบบสบายๆชิวๆเลยนะครับทุกคนนี่ขึ้นแบบง่ายๆเลยคือแบบง่ายๆง่ายมากเลยครับทุกคน โอเคเดี๋ยวเราก็ไปเจอกันข้างบนเลยแล้วกันเดี๋ยวน้ำขามจะพาทุกคนเนี่ยไปไหว้พระกันนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นลานจอดรถนะครับเรามาถึงแล้วสำหรับยอดเขาคอหงส์นะครับทุกคนเมื่อกี้เนี่ยได้ขึ้นเขามาแล้วก็ใช้ความเร็วพอประมาณนะปรากฏว่าเจ้า All New Forza สามห้าศูนย์ เนี่ยทำความเร็วแล้วก็มีความแรงที่ดีมากเลยเวลาเข้าโค้งอะไรเงี้ยก็เกาะถนนได้ดีมากนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปไหว้พระข้างบนกันแล้วไปดูบรรยากาศข้างบนกันนะครับทุกคน ไป let's go
เป็นไงนะมะขาม
สุดยอด
เข้าวัดเข้าวา มีพระแล้วรู้สึกร้อนๆไหม
ไม่ร้อนเนี่ยมาก
ไม่ร้อนเลยใช่ไหมเนี่ย
อากาศดีด้านบนนี่
โอ้อากาศดีมาก
ใช่ ร้อนมาก
ดีหน้าเอือดหมดแล้ว
เฮ้ยแต่ทำไมมันเหมือนมีหมอกว่ะ
ช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าหนาวไงแม่สาวไอ้
ภาคใต้ไม่มีหน้าหนาว
เฮ้ยบ้านเราแบบเผื่อว่าฝนตกแล้วมันจะมีแบบเป็นหมอกความเย็นไงเออแกนี่ไม่ค่อยรู้เรื่องเลย
ใช่เหรอ
อย่าทำหน้ามืออย่างนั้นฉันเสียความรู้สึก
เรียนโรงเรียนไหนวะ ที่นี่นะคะเขามีกระเช้าลอยฟ้าให้นั่งด้วย ไปไหมได้ปะคะ
ฉันกลัวความสูงอะแม่สาวไอ้ <laughs> จะบ้า
เดี๋ยวนะ จริงไหม
ใช่ฉันเป็นคนกลัวความเร็วแล้วก็เป็นคนกลัวความสูง
เออกลัวความสูงพอเข้าใจนะ
เออ
แต่กลัวความเร็วนี่คืออะไร
เป็นเรื่องปกติที่คนขี่มอเตอร์ไซค์จะกลัวความเร็ว <laughs> คือถ้าขี่เองเนี่ยมันไม่กลัวหรอกแต่ถ้าเรานั่งเนี่ยเออถ้าเรานั่งเนี่ยน้องตาลน้ำขามจะกลัว
มีแบบนี้ด้วยเหรอ
ไม่ต้องตื่นเต้นจะกลัวจริง
กลัว แล้วกลัวความเร็วมีกี่ประเภท
มีความมีกี่ประเภทมีประเภทเดียวเลยตอนนี้ <laughs> คือประมาณร้อยกว่าก็เริ่มกลัวแล้ว
อ๋อคือถ้าซ้อนคือกลัว
ใช่
ถ้าขับเองไม่กลัว
ถ้าขับเองยังไม่กลัว
กลับบ้านด่วนเลย
เอาไม่นั่งจริงเหรอไปอะอย่าไปอะ
ไม่ไปไม่ไป ไปกลับบ้าน
มาเร็วก็ไปด
กลับบ้านดีกว่า
ิ ไป
กลับบ้านดีกว่าไม่สาวไว้
ไม่เอาจะนั่ง
ไม่ต้อง
งั้นนั่งชมวิวมันก็ได้
ก็วันนี้ก็ถือว่าอิ่มบุญพอสมควรเลยนะแม่สาวไอ้นะ
ใช
เริ่ม่ตั้งแต่ตอนเช้าเลยที่เรา ขี่เจ้า All New Forza สามห้าศูนย์ เนี่ยมาทดสอบกันตลอดเส้นทางทั้งในเมืองย่านรถติดย่านที่ใช้ความเร็วสูงก็ถือว่าคันนี้เนี่ย ทำความเร็วได้น่าประทับใจมากตอนแรกเราคิดว่าน้ำหนักตัวรถอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบห้ากิโลกรัมใช่ไหมน่าจะทำความเร็วได้ยากแล้วก็มุดได้ยากเนี่ยปรากฏว่ามุดได้ง่ายมากครับทุกคน
อืม อืม
แล้วก็กระจกตัวนี้เนี่ยมันสามารถพับได้เห็นไหม มันก็เลยไม่เป็นปัญหาสำหรับการมุดด้วยแล้วก็ในช่วงที่เป็นทางตรงเนี่ยนายมะขามลองใช้ความเร็วก็สามารถทำ
อ๋อ อืม
top speed ได้สำหรับนายมะขามนะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
อื
ซึ่งหากคนที่น้ำหนักเบากว่านายมะขามก็สามารถทำความเร็วได้ถึงหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยแต่
ม คือนายจะบอกว่านายอ้วนใช่ไหม
ตุ้ยตุ้ย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับสภาพถนนความแรงลมแล้วก็น้ำหนักตัวของผู้ขับขี่ด้วยเออแต่ก็ไม่แนะนำนะครับให้ไปทดสอบ
อืม
top speed ด้วยตัวเองก็ดูคลิปนี้เพื่อไว้เป็นความรู้แล้วกันเนาะแล้วก็ที่ประทับใจมากเลยก็คือจะเป็นเครื่องยนต์บล็อกใหม่ eSP Plus เนี่ย
อืม
ทำให้อัตราเร่งเนี่ยดีเยี่ยมเลยสำหรับความคิดผมนะก็คือเจ้า All New Forza สามห้าศูนย์ เนี่ยเหมาะมากสำหรับคนที่ต้องการใช้รถสักคันหนึ่งเพื่อใช้ในการท่องเที่ยวแล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันเพราะว่าเราใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยไม่เหนื่อยเลยครับมันตอบโจทย์มากเลยยิ่งชิวที่ปรับไฟฟ้าได้เนี่ยเวลาเราเจอลมแรงๆหรือว่าเจอฝนเนี่ยแค่กดสวิตช์ตรงเนี้ยเห็นไหมเนี่ย นี่
อ๋อ
แค่นี้ ก็ทำให้ลมเนี่ยตัดผ่านตัวเรา
ก็คือเหมือนนายมะขามเนี่ยตัวสูงใช่ป่ะ
อืม
แล้วทีนี้มันก็เลื่อนชิวให้สูงขึ้นได้มันก็ตัดลมได้พอดีอืม
ใช่ เนี่ยตัวสูงแล้วก็พอใส่หมวกใช่ไหมลมก็จะตัดผ่านหมวกไปเลย
อ๋อถ้าคนตัวเล็กก็เลื่อนลงมาก็แค่นั้น
อ่า โอ้ยยิ่งดีเลยคนตัวเล็กนะชิวมันจะบังมิดเลยก็ถ้าใครที่สนใจอยากจะมาทดลองขับแบบน้ำมะขามก็ลองติดต่อศูนย์บริการ
อืม
Honda ใกล้บ้านดูแล้วกันนะครับจะได้แบบ feeling แบบน้ำมะขามเลยโอเควันนี้น้ำมะขามก็ตัวกลับบ้านก่อนนะครับไปสาวจะกลับบ้านไหมจ๊ะ
กลับจ้ะ
นี่เกณฑ์น่าจะอยู่แถวนี้นะเกณฑ์ได้กางเต็นท์แถวนี้
เดี๋ยวนะพอก่อนเรื่องกางเต็นท์พักก่อน
<laughs> โอเควันนี้น้ำมะขามและผมเพื่อนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยววันต่อไปจะมีอะไรมาชมก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
บ๊ายบายนะจ๊ะ